อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอ้นเหรอ ตัวตุ่นเหรอ ดูสิ ดูสิ มันไม่กลัวน่ะ มันทำขนพองๆใส่ด้วยแหละ นั่นๆมันจะสู้ มันจะสู้ ดูดิ ดูหน้ามันหน่อยดิ ดูหน้ามันหน่อยดิ เน่เน่เน่ดูตา ดูตา ดูตา มันจ้อง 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 อีดูสิ จับจะกล้าไปดิมั่งตัวลูกตัวพ่อเนี่ย จับยังไงวะ เดี๋ยวเอาไม้จิ้มดูสิ ลองเอาไม้เขี่ยมันดูสิ มันจะทำอะไรเอ๋ไหม เดี๋ยวนะ ทีแรกนึกว่ามันตาย เฮ้ย มันไม่ มันไม่ไปด้วยเนี่ยเนี่ยมันสู้ มันสู้เฮ้ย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 มันสู้ด้วย ติ้ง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 ตัวเอง ตัวเองไอ้นั่นนั่นนั่นสู้เหรอ สู้เหรอ เดี๋ยวจับไปคั่วกลิ้งซะเลยนี่ หือ ดูสิ ดูสิ ตัวอะไรอะ ลุงอยู่ไหน <laughs> ผัวอยู่ไหน นี่อยากรู้มันตัวอะไรอะ ตัวอ้นเหรอ ตัวตุ่นเหรอ ตัวอะไรอะมันมาเดินอยู่เนี่ย ไหน มันเป็นอะไรอะทำไมเนี่ยมันก็แข็งแรงอยู่นะ เน่เน่เน่จะสู้ จะสู้อุ้ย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 มันเหมือนนางอายเลย เอามันกลิ้ง มันกลิ้ง เอาเอามันกลิ้งแล้ว มันกลิ้งแล้ว ดูดิ ดูดิ จับใส่ตะกร้าไปดูดีไหมไอ้จับใส่ตะกร้าไปไหมอะ เอาไป เอาไปคั่วไหม <laughs> ดูดิ ตัวอะไรอะดูดิ มันอาย มันอาย โอ้ย ไม่กล้าจับมันหรอกหนามตำดูดิ นี่เหมือนลูกเกาลัดเลย ดู ดู <laughs> ตัวอะไรอะ กลิ้งก่อน กลิ้งก่อนอ่ะติ๊กแกติ๊กแกติ๊ก ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ทำไมออกมาเป็นอย่างนี้อะเอาไปสิ ไปไหนก็ไม่ไปแน่ ฮัลโหล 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 How are you What แกตัวอะไรอะ ตัวตุ่นเหรอ ตัวอ้นเหรอ เอาทิ้งเน่เน่ดูหน้า ดูหน้า เอ๊ะหน้าหน้าหน้าอุ้ยอายอายไม่ให้เห็นหน้าด้วย เอ๊ะ ไม่ให้เห็นหน้าด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ ไหน <laughs> ดูหน้าหน่อยดิตัวเอง ไม่ต้องเอาขนมานี่ เดี๋ยวสลัดใส่ฉัน เอาหางไปนู่น ฉันจะดูหน้าตัวเอง ไหนหวัดดีค่ะก่อนหวัดดีค่ะก่อนแล้วไม่หวัดดีค่ะไม่ปล่อยไปนะ เอาเอาเอาหวัดดีค่ะหวัดดีครับเอ้ยดูหน้าดูหน้า ตัวอะไรอะ <laughs> ตัวอะไรวะ ถ่ายรูปอีกรูปสิมันสวยอะ มาถ่ายรูปหน้าก่อนนะหวัดดีก่อนนะ นะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ นะตัวเองนะ จิ เอ้ยเดี๋ยวนะถ่ายรูปถ่ายรูปตัวใหญ่ จิเออ โอเคแล้วนะ เข้าไปละ ขอบคุณนะจ๊ะ ที่ให้ถ่ายรูป บ๊ายบาย ไปละ ไม่ทำอะไรตัวเองหรอก ไปนะ ไปนะ บ๊ายบาย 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 นี่จมูก จมูก อือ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 หนาวเหรอตัวเอง หนาวเหรออือหนาวเหรอ ไปละ บ๊ายบาย